สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ ผู้มีบุญบารมีมากทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะพบกันนะคะกับเมเนตรนภา แบ่งปันผ้าแท้ผ้าใหม่ยอดนิยมนะคะ เหมือนเดิมเลย เมรับประกันผ้าแท้ยันเหลนบวชนะคะ รับประกันตลอดชีพ มีพิกัดชัดเจนนะคะ อยู่ที่เมืองนครพนมนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็มารับชมที่ร้านได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เมย์ต้องแจ้งนะคะ บอกบุญนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าวันที่ 5 กันยายนขออภัยค่ะ 5 ตุลาคมนี้นะคะ จะมีการปลุกเสกนะคะ เหรียญรุ่นเจริญพรของหลวงปู่สมศรีนะคะ ถ้าใครอยากร่วมบุญก็ร่วมบุญได้เลยนะคะ วันนั้นเมย์จะไปทำโรงทานและมีอีกหลายเกจิเลยนะ ร่วมปลุกเสกเนี่ยค่ะ วันที่ 5 นะคะ 5 ตุลาคม 2568 นี้นะคะ เนี่ยค่ะ วันที่ 5 ตุลาคมนะคะ ร่วมปลุกเสก เหรียญเจริญพรนะคะ ของหลวงปู่สมศรีนะคะ หลายเกจิเลยร่วมปลุกเสก เป็นอีกหนึ่งเกจินะคะ ที่เมย์เคารพศรัทธามากๆ เมย์เพิ่งเจอหลวงปู่ ไม่ถึงเดือนนะ แต่เมย์มีความศรัทธาในตัวหลวงปู่มากๆนะคะ อย่างที่เมย์เคยเล่าตั้งแต่วันแรกที่ไปเจอหลวงปู่ให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าความเป็นมายังไงนะ บุญสัมพันธ์กันจริงๆนะคะทุกคน ครั้นเมื่อคุณตาเมย์ยังมีชีวิตอยู่นะคะ คุณตาเนี่ยก็ต้องเคยทำบุญกับหลวงปู่มานะ ตั้งแต่ที่เมย์ยังเด็กเมย์อาจจะจำความไม่ได้ แต่ว่าเมย์จำรูปภาพที่อยู่ข้างหลวงปู่ได้นะคะ ใครที่ได้ดูนะ เนี่ยค่ะ รูปภาพที่อยู่ข้างหลวงปู่นะคะ เนี่ยค่ะ วันนั้นที่เมย์ไปคือพระอาจารย์ไก่นะคะ พระอาจารย์ชรัตน์ขันติโกนะคะ ได้ชวนนะคะ เมย์ไปกราบหลวงปู่สมศรีนะคะ เมย์ก็เลยด้วยความที่เมย์ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ เพราะว่าเราทำบุญอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยไปกันนะคะ ไปกับครอบครัวด้วยนะคะ แต่พอไป เข้าไปปุ๊บเมย์เห็นรูปนี้อะค่ะ รูปที่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นรูปสมัยหนุ่มของหลวงปู่นะคะ มันทำให้เมย์ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่ารูปนี้เมย์เคยเจอเมื่อตอนเมย์ยังเด็ก แต่เมย์คลับคล้ายคลับคาว่าใช่วัดภูที่คุณตาเคยพาไปไหมนะคะ ตอนนั้นเมย์ก็สะกิดคนที่บ้านนี่แหละค่ะว่าให้ถาม หลวงปู่ให้หน่อย แต่ด้วยความหลวงปู่ก็อายุเยอะแล้ว แล้วก็คนดูแลหลวงปู่ก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดขนาดนั้น แต่คนดูแลทราบแค่ว่าเมื่อตอนยังเป็นหนุ่มนี่หลวงปู่นะคะ ธุดงค์ ไปกับหลวงปู่ทองมานะคะ หลวงปู่ทองมาถาวโรอะค่ะ ตลอดนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าไปที่ไหนบ้าง แต่หลวงปู่เล่าให้คนที่ดูแลฟังว่าไปตลอดนะคะ ก็เลยไม่ได้ถามตอนนั้นนะคะ ขึ้นรถมานะคะ ค่อยมาถามพระอาจารย์ไก่ว่าพระอาจารย์หนูขอถามหน่อยรูปหลวงปู่ที่หนูเห็นน่ะ ใช่อยู่วัดถ้ำภูที่บนนาแกไหมนะคะ ที่อำเภอนาแกไหม แต่ตอนครั้น ที่เมย์ยังเด็กเมย์จำความได้ว่า อยู่อำเภอนาแกน่ะ เขียนแค่ว่าวัดถ้ำภูนะคะ วัดถ้ำภูแค่นั้นนะคะ เพราะว่าตาเมย์เป็นคนเอาสีนะคะ ไปเขียนตรงหิน เอาสีขาวเนี่ยค่ะ ไปเขียนตรงหินกับพระ อาจารย์ที่อยู่ณตอนนั้นนะคะ เมย์ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมีดราม่านะคะ นะ ตอนนั้นเมตตาพาเมย์ไปตั้งแต่ตอนที่น้ำไฟยังไม่ขึ้นไปถึงภู และถนนยังไม่ขึ้นไปถึงภูวัดนั้น ต้องจอดรถข้างล่างอะค่ะ ข้างล่างตีนภูแล้วเดินขึ้นไปกว่าจะถึงนะ เป็นหลายกิโลอะ เมย์ก็ตอนนั้นก็ไปด้วยความยังเด็กก็บ่นกับตาว่าตามาทำไมเหนื่อยก็เหนื่อยนะ แต่ว่าตาเมย์เป็นคนที่แบบว่าชอบทำบุญอยู่แล้ว และไปไหนนะคะ ท่านจะเอาเมย์ไปด้วยตลอดนะคะ เป็นหลานรักอะ อยู่กับคุณตาแต่ก่อนอยู่กับคุณตานะคะ ตอนที่ แม่ยังไม่แยก ออกบ้านยังไม่ออกบ้านนะ อยู่กับคุณตาก็เลยแบบไปไหนจะไปกับคุณตาตลอดนะคะ มันก็เลยเป็นความซึมซับมาตั้งแต่บัดนั้น พอได้ไปเจอหลวงปู่นี่แหละ มีความศรัทธาในตัวหลวงปู่มาก และ เมย์ทำให้คิดถึงว่าสิ่งที่ตาพาทำบุญมาตลอดนั้นไม่เสียเปล่าเลยนะคะ แค่คิดถึงคนบนฟ้าเราไปในสิ่งที่เคยพาทำดีนะคะ พาทำบุญเราก็แบบ หายคิดถึงแล้วจริงๆนะ เมย์มีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ และนี่แหละก็เป็นการเผยแผ่บารมี ที่เมย์เอาออกมาเผยแผ่บารมีอีกหนึ่งเกจินะคะ ด้วยความจากใจเลยด้วยก้นลึกของหัวใจเลย เมย์เชื่อว่าทุกคนไม่มีใครมานั่งเชื่อเมย์ง่ายๆ เพราะว่ากว่าเมย์จะสร้างความ มั่นคงความน่าเชื่อถือมาได้นี่ไม่ใช่น้อย เพราะว่าแต่ละครั้งที่เมย์พูดออกมา เมย์พูดออกมาจากใจจริงนะคะ และพูดออกมาจากสิ่งที่เมย์เจอจริงๆนะคะ เรื่องปาฏิหาริย์นี่ 2-3 รอบแล้วที่เมย์เจอนะ ทำให้แบบว่าเมย์มีความศรัทธามากเลยนะคะ แล้วเมย์ก็พูดกับแม่ว่า นั่นแหละเมย์จะสืบตามคุณตาเมย์ต่อไปนะ เนี่ยค่ะ วันที่ปลุกเสกนะคะ วันที่ 5 ตุลาคมนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรของหลวงปู่สมศรี มีหลวงปู่รอดนะคะ หลวงปู่รอดที่อุบลราชธานีนะคะ มาร่วมปลุกเสกในรุ่นนี้ หลวงพ่ออุดลนะคะ แล้วก็หลวงปู่สมสิทธิ์นะคะ หลวงปู่สมสิทธิ์ อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่สมสิทธิ์ท่านเป็น หลานของหลวงปู่ทองมานะคะ และอีกหนึ่งเกจิพระอาจารย์ไก่พระอาจารย์ชรัตน์ขันติโกนะคะ ที่ร่วมปลุกเสกในรุ่นเจริญพร ของหลวงปู่สมศรีนั่นเองนะคะ ใครที่ยัง จองไม่ทันก็รอพระออกก็ได้นะคะ เพราะว่า1บุญ1แรงศรัทธาก็ถือว่าเราได้ร่วมสร้างพระวิหารหลวงปู่ไปด้วยกัน และที่มีถ่ายให้เห็นตลอดก็คือ ที่หลวงปู่ท่านอยู่นะคะจำพรรษาอยู่นะ กุฏิของท่านนะคะ จะเป็นแค่ เพิงไม้เก่าๆ สังกะสีเก่าๆ และที่สำคัญ มีแค่ผ้าใบนะคะ กางให้แค่นั้นเองนะคะ หลวงปู่ท่านอยู่แบบสมถะ ท่านบอกว่าไม่ต้องมาทำอะไรมากนะคะ เมื่อก่อนธุดงค์ตามป่าเขาก็ยังอยู่ได้นะคะ ไม่มีอะไรมุงนะ เนี่ยค่ะ ที่เป็น พระวิหารนะคะ สร้างวิหารร่วมสร้างวิหารไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าอย่าไปคิดนะคะว่าเราทำไปแล้วคนสร้างจะได้ คือคนสร้างน่ะ ความมั่นใจความตั้งใจเขาจริงๆ คืออยาก เผยแผ่บารมีหลวงปู่อย่างมีนี่แหละ และอยากสร้างวิหารไปด้วยกันกับหลวงปู่ เพราะว่าวิหารนี้นะคะ สร้างมานานแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จข้างในเป็นพระพุทธชินราชองค์ใหญ่ มีเชื่อว่าตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังมากเพราะอะไร เพราะว่า พื้นที่ตรงที่เป็นวัดเนี่ยค่ะ แรงมากนะคะ เมื่อก่อนนี้สร้างวัดไม่ได้นะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าผีดุนะคะ ตรงนั้นน่ะผีดุ เมื่อครั้นที่หลวงปู่ทองมานะคะ ท่านยังสืบวิชาให้หลวงปู่สมศรีอยู่ ท่านมานะคะ ท่านมาปราบ อยู่3รอบนะคะ ถึงจะ สร้างวัดนี้ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นมีความเข้มขลังมากๆค่ะ เมย์เชื่ออย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าวันแรกที่เมย์ไปนะคะ ใครได้ฟังคลิปแรกๆของเมย์จะรู้เรื่องราวดีนะคะ ใครที่เป็นศิษย์ของหลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ อีกหนึ่งเกจิที่เราควรนะคะ รักษาไว้และเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่สมศรีอีกท่านหนึ่ง เพราะว่าท่านเป็นศิษย์ลำดับที่ 20 ของหลวงปู่ทองมา และออกในหนังสือมีลงไว้ในหนังสืออย่างชัดเจนนะคะ อีกหนึ่งเกจิค่ะที่มีเคารพและศรัทธามากๆนะคะ วันที่ 5 นี้นะคะ เมย์จะไปทำโรงทาน ส่วนใครจะร่วมทำโรงทานหรือร่วมทำบุญกับหลวงปู่ก็ได้นะคะ อยาก เดี๋ยวเมย์จะขอ อันนั้นมานะคะ ร่วมทำบุญไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้สามารถ ได้ในราคาจองได้อยู่นะคะ ราคาจองตามนี้เลยนะคะ ทุกคน ราคาจองตามนี้เลย และแต่ละเหรียญนะคะ จัดสร้างไม่เยอะ ค่าส่ง 50 บาทนะ แต่ละเหรียญนะคะ จัดสร้างไม่เยอะ ค่าส่ง 50 บาทตามนี้เลยนะคะ มีให้ดูตามนี้เลยนะ ถ้าใครแบบว่าเอาตามกำลังบุญก็ราคาเริ่มต้นที่ 250 นะคะ เป็นเหรียญหล่อมวลสารนะคะ เหรียญหล่อรวมมวลสารลุ้นเซอร์ไพรส์ค่ะ นะคะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรเนี่ยค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ละเนื้อนี่สวย และเข้มขลังมากๆ เมย์เชื่อบารมี ครูบาอาจารย์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เมย์จะมาพูดของหลวงปู่ขออภัย เดี๋ยวพรุ่งนี้เมย์จะมาพูดของ พระอาจารย์ไก่ พระอาจารย์ชรัตน์ขันติโกแล้วกันเนาะ เพราะว่าจะไม่ให้ซ้ำกับหลวงปู่สมศรีแล้วกัน เพราะว่าวันนี้เมย์อยากให้ดูของหลวงปู่สมศรีนะคะ เมย์มาด้วยจิตศรัทธาและความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์จริงๆนะคะ เมย์เห็นแล้วเมย์อยากช่วยหลวงปู่ให้สร้างวัดให้เสร็จ ในความรู้สึกเมย์แบบเป็นเหมือนแรงผลักดันของคุณตาด้วย เพราะว่าวันที่ไปกราบหลวงปู่วันแรกนะ คุณแม่เมย์ค่ะ ฝันเห็นคุณตานะ เพราะว่าเมย์นะกลับมาแล้วเมย์เล่าให้แม่ฟังนะ แม่ก็เลยยังน้ำตาซึมเลยนะ ก็เลยเป็นอีกแรงหนึ่งที่แบบว่าอยากช่วยหลวงปู่นะคะ สร้างวัดให้เสร็จนะคะ ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันกับเมย์หน่อยนะ ถือว่าเราได้เป็นสะพานบุญร่วมกัน ถึงแม้บางคนนะคะ ไม่มีกำลังทรัพย์ก็กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้เมย์ก็ได้เพื่อเป็นอีกหนึ่งแรงสะพานบุญให้เมย์ด้วยนะคะ นะ พระเกจิที่น่าเคารพนับถือนะคะ ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้น มีอีกหลายเกจินะคะ และเมย์บอกอย่างแน่วแน่ตั้งใจและตรงนี้นะคะ ที่เป็นเมย์เมย์ไม่ยอมให้เสียชื่อเมย์ง่ายๆ เพราะว่าเรากว่าจะสร้าง ช่องของเรามาได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ กว่าที่ทุกคนจะมั่นใจ ในช่องของเมย์นะคะ พี่ๆแต่ละคน FC แต่ละคนนะคะ ให้เมย์ส่งไปต่างประเทศเยอะแยะมากมายนะคะ เมย์ไม่เอา ความมุ่งมั่นตั้งใจตรงนั้นมาทิ้งแน่นอนนะคะ เพราะว่า เมย์ย้ำเสมอว่าทุกเกจิที่เมย์เอาออกมาเผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์นั้นเป็นเกจิที่เมย์สัมผัสได้และเมย์เข้าถึงก่อนที่จะเอาออกมาเผยแผ่ เมย์ต้องเจอปาฏิหาริย์เจอเรื่องราวสุดสุดก่อนนะ เมย์เป็นคนแบบนี้จริงๆ ไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ ไม่ได้จะ ลองของหรืออะไรแต่ว่าเป็นคนแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าบุญไม่สัมพันธ์กัน บุญไม่สัมพันธ์หรือนะคะ เมย์ไม่เห็นในความแบบว่าปาฏิหาริย์ของเมย์เมย์ก็ไม่ค่อยเอาออกมานะทุกคนเมย์จะเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างหลายเกจิที่เมย์แบบว่าไปคือเมย์ต้องเจอแรงศรัทธาและไม่ใช่แรงศรัทธาเจอปาฏิหาริย์ด้วยตัวเองนะคะ แรงศรัทธาด้วยอีกหนึ่งอย่างนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้นะเป็นเหรียญเจริญพรนะทุกคนเนี่ยค่ะ เป็นเหรียญเจริญพรนะคะ นี่นะเหรียญเจริญพรเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญเจริญพรของหลวงปู่สมศรีเมย์บอกเลยเข้มขลังทุกรายการทุกเนื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนนะคะ เนี่ยค่ะ นะเมย์ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์และ เราจะได้ร่วมสร้างบุญไปด้วยกันนะคะ เมย์น่ะ เอาตรงๆ <laughs> เมย์น่ะเพิ่งแบบว่าเมื่อก่อนเมย์เป็นคนที่แบบว่าทำบุญทำบุญทำบุญอย่างเดียวโดยที่แบบว่าไม่รู้เรื่องราวพระเครื่องจนเมย์ได้มาเจอหลวงปู่ศิลา เมย์ถึงแบบว่าเมื่อก่อนเมย์ก็เหมาพระเก่านะคะพระเก่า เหมาตามบ้านนะคะเหมาพระเก่านะเมย์ก็แบบว่าไม่รู้หรอกเก๊แท้เป็นยังไงแต่ว่าพอแบบว่ามาหลวงปู่ศิลาแล้วทำให้เมย์เจอปาฏิหาริย์ก็เลยลองสร้างช่องพระใหม่มาแล้วก็เอาออกมาเผยแผ่บารมีนะคะถึงได้รู้เกี่ยวกับ วงการพระใหม่เป็นยังไงพระเก่าก็เป็นยังไงนะคะแต่ว่าถามว่าพระเก่าก็ยังทำอยู่ไหม ก็ยังทำนะคะถ้าเจอรายการที่เหมาได้ก็เหมาเพราะว่าช่วงนี้เหมาไม่ได้เลยราคาสูงมากหายากด้วยก็เลยอ่ะ มานะคะมาช่วยวัดสร้างวัด พระสร้างวัดนะคะพระสร้างโรงเรียนพระสร้างคนดีนะคะแบบมันเห็นเป็นรูปธรรมด้วยแล้วตรงนั้นเมย์ก็แบบว่า เมย์เชื่อว่าเมย์ได้บุญจริงๆนะคะทุกคนก็ต้องรู้ว่าบาปบุญเป็นยังไงอยู่แล้วเนาะนะคะบางคนไม่เคยทำบุญเลยก็มีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นใครจะว่ายังไงก็ช่างอยู่ที่สติปัญญาของเรากลั่นกรองนะคะทุกคน นะคะเมย์อยากให้ทุกคนนะคะได้เหรียญรุ่นนี้ไปเพราะว่ามีแต่เกจิครูบาอาจารย์นะคะที่เราเคารพนับถือนะร่วมเผยแผ่บารมีนะคะ ร่วมปลุกเสกในรุ่นนี้นะคะ ฝากเป็นอีกหนึ่งกำลังนะคะให้หลวงปู่สร้าง วัดให้เสร็จด้วยนะคะเมย์ฝากทุกคนเลยกราบละค่ะนะคะไม่มีกำลังทรัพย์ก็เป็นกำลัง แรงบุญให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดคอมเมนต์แค่ทุกคนสาธุเราก็ได้บุญแล้วนะคะอันนี้อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะตอนแรกว่าจะมาแบ่งปันหลวงปู่คีบหลวงปู่ศิลาเดี๋ยวขอเป็นรอบถัดไปดีกว่านะวันนี้เมย์พูดหลวงปู่สมศรีเต็มที่แล้วนะคะ นะวันที่5นี้เมย์ก็จะเดินทางไปร่วมงานปลุกเสกด้วยนะคะ ฝาก มากๆเลยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจแรงบุญให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะขอครูบาอาจารย์คุ้มครองปกปักรักษาให้ทุกคนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะแล้วก็ให้ทุกคนสมดังปรารถนาทุกประการสาธุค่ะ